แบบฝึกหัดในการฝึกนะคะ ก็จะเริ่มเลยค่ะ ชออะงอชัง ชังเอกช่าง นออะงอนัง นังเอกนั่ง นออะนอนัน นันเอกนั่น ชออะนอชัน ชันโทชั้น นออะนอนัน นันโทนั้น คออางอคาง คางเอกข้าง ชออางอชาง ชางโทช้าง ยออางอยาง ยางเอกย่าง ทออานอทาน ทานเอกท่าน มออานอมาน มานเอกม่าน รออานอราน รานโทร้าน ยออามอยาม ยามเอกย่าม งออายองาย งายเอกง่าย วออายอวาย วายเอกว่าย ซออายอทราย ทรายโทซ้าย ทออายอทาย ทายโทท้าย วออาวอวาว วาวเอกว่าว นออิงอนิง นิงเอกนิ่ง วออิงอวิง วิงเอกวิ่ง รออินอริน รินโทริ้น ลออินอลิน ลินโทลิ้น ยออิมอยิม ยิมโทยิ้ม คออิวอคิว คิวโทคิ้ว นออิวอนิว นิวโทนิ้ว ซออึงอซึง ซึงเอกซึ่ง นออึงอนึง นึงเอกนึ่ง ลออือนอลืน ลืนเอกลื่น ชออือนอชืน ชืนโทชื้น พออือนอพืน พืนโทพื้น นออุงอนุง นุงเอกนุ่ง มออุงอมุง มุงโทมุ้ง ยออุงอยุง ยุงโทยุ้ง นออุนอนุน นุนเอกนุ่น วออุนอวุน วุนโทวุ้น ทออุมอทุม ทุมเอกทุ่ม พออุมอพุม พุมเอกพุ่ม ซออุมอซุม ซุมโทซุ้ม ยออุยอยุย ยุยเอก ยุ่ย คออุยอคุย คุยโทคุย ค่ะ คลิปนี้ฝึกอ่านสี่บรรทัดนี้ให้ได้นะคะ พยายามฝึกหลายๆเที่ยวแล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปก็จะอ่าน อ่านต่ออันนี้เลยเพื่อเพื่อแบ่งไม่ให้ยาวเกินไปค่ะ